สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็ ตามข้อตกลงนะครับผมก็เป็นการจับรางวัลนะครับของ รุ่นรวยชนะโชค นะครับ นี่นะครับ ครบนะครับผม1 ถึง 100นะครับ ตรวจสอบครับผม โอเคนะครับก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับท้ายรายการนะครับผม ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ รุ่นรวยชนะโชคนะครับ แบบลุ้นนะ แบบลุ้น นี่นะครับ ก็มีเนื้อเงินนะครับ แตกที่ เบอร์83นะครับแล้วก็74นะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อเงินยาแดงโอ้โหโชคดีด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่ ก็ FC นะครับขอ ไม่ปิดแล้วกันเนาะ ปิดซะหน่อย นี่นะครับ <laughs> ไม่ทันละ ขอเปิดแล้วกันนะครับผมนี่นะครับ ก็ มี FC นะครับก็แจ้งมาเมื่อที่22นะครับผม มีนาก็ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเองนะครับผมก็โชคดีไปนะ นี่นะครับ นี่ ใครอยากได้เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ผมถามแล้วนะครับ <laughs> ไม่ปล่อยนะ พี่เขาขึ้นคอแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะเลี่ยมแล้วนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะก็โปร่งใสทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวมาจับรางวัลเลยนะครับ มาจับรางวัลเลยนะ ยังมีนะในส่วนที่เหลือเดี๋ยว ค่อยท้ายรายการแล้วกันเดี๋ยวขอจับนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเลื่อนยศนะครับเป็นรุ่นเลื่อนยศเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็เป็นรุ่น อายุวัฒนะแล้วก็จะเป็นนี่นะครับผม ตะกรุดนะตะกรุด ของครูบาแบ่งนะครับผมอันนี้ผมก็ไปปิดมาน่าจะประมาณ200 บาทเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะผมบูชามาตั้งแต่ น่าจะปีประมาณปีก่อนโควิดได้เนี่ย ก่อนโควิดรอบแรกเลย มาเดี๋ยวจะเข้าแอปนี้กันนะครับผมวงล้อมหาสนุกนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวขอปิดเน็ตก่อนนะครับ เดี๋ยว มี FC ทักมาเดี๋ยวมันจะขาดจังหวะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะรวมๆแล้วก็ ตกหลักพันอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ตรงไหนนี่ อันนี้ละกันรุ่นแรกนะครับก็ขอเป็นเปิดเป็นกล่องแรกละกัน ขอเปิดกล่องแรกกัน ส่วนรายชื่อผมจดนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะนี่รายชื่อ รายชื่อผมจดละเอียดหมดนะครับ แต่ขอไม่ให้เห็นชัดนะครับผมเพราะว่าเป็นข้อมูล ส่วนตัวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาหมุนกันเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเห็นอยู่เนาะเห็นไหม เห็นนะ เดี๋ยวผมจะเขียนเลขนี้เลยนะครับ ผมจะเขียนเลขนี้เลยนะครับผม ประเดิมนะครับผม เสียเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเลื่อนเวลาก่อน หมุนนานไปนะครับผม61นะครับ หมายเลข61เราขอปรับ ให้เหลือ3พอ รายการแรก61นะครับผมผู้โชคดีนะเลข61เลข61เดี๋ยวผมขอเช็คนะครับ ว่า ใครได้นะครับผม61นะครับเพิ่งปิดไปล่าสุดนะครับผม ค่อยบอกชื่อดีกว่า มาอันนี้นะครับผม อันนี้ครับเล่นๆกันก็ประมาณ 400-500 ได้นะครับผม มา78นะครับเลข78 เลข78นะครับมานี่นะครับผม อันนี้เป็นของ คุณป๋องนะครับผมป๋องการันตีนะ อันนี้ ส่วนท่านใดที่ได้นะครับผมก็จะมี ค่าส่งนะครับหรือเป็นค่าบูชาแล้วกันเพราะว่าผมจะไม่ใช้คำว่าแจกฟรีนะเพราะมันเป็นของมีค่านะครับ หรือว่าจะเก็บปลายทางหมดก็ได้นะเดี๋ยวผมจัดส่งเก็บเงินปลายทางก็ได้นะ49 บาทถ้าเกิดใครได้องค์ที่2ก็ ไม่ต้องเพิ่มดีกว่าเอาแค่นี้แหละนะเดี๋ยวเก็บเงินปลายทางก็ได้เนาะหรือใครจะประสงค์แบบไม่ค่อยอยู่บ้านก็ ทักมานะครับผมว่าไม่อยู่บ้านขอโอนนะครับอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่แจ้งเดี๋ยวผมจัดส่งเป็นเก็บเงินปลายทางหมดนะครับผมเป็น49 บาทนะ ไป ต่อไปนะครับ3นะครับ55นะครับผม55ไปครับไปต่อครับ49นะครับ ใครปิดเยอะก็มีสิทธิ์รับเยอะนะครับผม19นะครับ19มานี่กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้อันนี้ไปดูเนื้อเอานะอยู่ด้านใน ไปเปิดเอา ถ้าเกิดซ้ำแล้วโมฆะนะครับผมถ้าเลขมาตกซ้ำนะครับ67นะครับ67ไปครับ92นะครับเลข92ไป64ครับเลข64ต่อไปครับ เลขหลักเดียวยังไม่ออกเลยนะ62ครับผม เลข62เลขหลักเดียวไม่ใช่นะครับผม99มา เลข99นะครับ 86นะครับ86นะเลข3รางวัลนะครับผม เลข3รางวัลนะครับใครจะได้นะ55ได้ไปแล้วนะครับอ้าวไปต่อครับ42นะครับเลข42ไปครับ27นะครับผม27เลข27นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผม มาสุดท้ายแล้วนะครับไป50นะครับเลข50นะครับผม ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับการจับรางวัลนะ ให้นะครับ โอเคนะครับผมนี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะเลขใครใครจำได้นะครับรีบทักมานะครับผม มีเวลาจำนวนจำกัดนะครับหรือท่านใดสละสิทธิ์สามารถแจ้งเข้ามาได้นะ ว่าขอสละสิทธิ์รับไม่รับรางวัลนะ ก็จะได้เป็นการจับในของรุ่นอื่นต่อไปนะครับ สำหรับที่ท่านใดนะครับผมสนใจอยู่นะก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นี่ ก็ยังเหลือนะครับผม ก็ยังเหลือนะเนื้อเงินแล้วก็ชุดแจกในพิธีนะครับผม แจกในพิธีนะครับสร้างน้อยนะบางเนื้อบอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ข้อมูลมานะ แจกในพิธีนะครับ เหรียญแจกในพิธี สร้างน้อยนะครับบางสีนะสร้าง3เหรียญ300เหรียญนะครับ สร้าง300เหรียญนี่นะครับกล่องสีส้มนะ ชุดแจกในพิธีนะครับผมกำลังตามหากันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ แต่สามารถปิดได้ปิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยระยะเวลาเดี๋ยวผมอาจจะ ขึ้นราคานะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินลงยาน้ำเงินยังอยู่นะ แล้วก็เนื้อหน้ากากทองคำนะครับหน้ากากทองคำก็ยังอยู่นะครับผม ให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนรางวัลนะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับใครเป็นผู้โชคดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าใครได้นะ เดี๋ยวก็อาจจะทักเข้าไป นะครับ หรือ ท่านใดนะครับที่ไม่เล่นไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปหานะครับ ว่าท่าน รับหรือสละสิทธิ์นะครับ ถ้ารับก็จะมี ค่าบริการนะครับ49 บาทถือว่าเป็นค่าบูชาแล้วกันนะ หรือจะเรียกว่าค่าส่งก็ได้นะครับ49 บาท หมายเลข99นะครับผม หมายเลข99ของใครนะครับผมจำได้ไหม หมายเลข99จะเป็นของคุณ คุณ วิรัตหรือเปล่าฮะน่าจะคุณวิรัตนะครับของคุณวิรัตอ๋อของคุณวิรัต อยู่วังทองนะครับผมนี่นะครับ จัดส่งเก็บเงินปลายทางให้นะครับผมไม่ได้เล่นไลน์เนาะ ต่อไป62นะครับ62นะครับปิดลุ้นหนึ่งไม่ใช่ลุ้นหนึ่งเนาะปิดหลายลุ้นอยู่เนาะ ของ คุณ จิรศักดิ์นะครับผม จังหวัดพิษณุโลกเหมือนกันนะครับ64นะครับผม64ก็จะเป็นของคุณ ของคุณเลย เขียนก็มองไม่ออกเนาะ <laughs> นามสกุลมีทิพย์นะครับผมนามสกุลมีทิพย์ ตาลายแล้วนะครับตอนนี้ก็ ดึกๆนะ มาจับกลางวันช่วง ดึกๆแล้วกันตอนแรกว่าจะจับวันศุกร์นะครับผมขอจับเป็นวันคืนพฤหัสแล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีรุ่นใหม่เข้ามานะ ก็เลยต้องขอเคลียร์รางวัลนะครับ ต่อไปนะครับเลข92นะครับ เลข92ใครได้นะครับผม92 92เอ้ยเรา92ไม่มีใครหรือเปล่านะ เลข สงสัยล่องหน เลข92นะครับเลข92 92ไม่รู้อยู่ไหนนะเนี่ย ตาลายแล้วนะครับผม92หาไม่เจอนะครับ92นะครับ92ของคุณปูนนะครับผมคุณปูนสอนภาคใต้นะครับ ของคุณปูนนะครับโอ้โหได้เนื้อเงินไม่พอ ฮะ สละสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> หยอกนะหยอกนะครับผม ต่อไป67นะครับ67ก็คุณ อะไรนะ อภิรัตน์นะครับผมคุณอภิรัตน์67นะครับ ต่อไป86นะครับ86 86ก็ของคุณ พรพุทธพรพุทธ50นะครับ50ของใครนะครับใครได้นะครับ50เลขหมายเลข50หมายเลข50คุณกังวานนะครับผม ต่อไป27หมายเลข27 27ของใครนะครับเลข17ใครจะได้นะครับผม27 27ของคุณ ศักดิ์ชัยนะครับ ศักดิ์ชัย27ได้ไปนะแล้วก็42หมายเลข42นะครับ หมายเลข42 42คุณ สุเทพนะครับผมของคุณสุเทพนะ มาลองดูตะกรุดกันบ้างใครจะได้เลข ตะกรุดนะครับตะกรุดของคุณสุภาพรนะครับผมตะกรุด หมายเลข19นะครับ หมายเลข19หมายเลข19ของ คุณบุญมีนะครับของคุณบุญมีนะ จัดส่งปลายทางให้นะครับผม ต่อไป49นะครับ49 49ก็ของคุณบุญมีเหมือนกันนะครับผม ต่อไป55นะครับ55ของคุณสง่านะครับผม ของคุณสง่า เลขสุดท้ายเลข78นะครับ78 78นะครับ ของคุณ ศรีนาการนะครับผม สินาการ น่าจะใช่เนาะ ตัวหนังสือผมเขียนรีบไปหน่อย ตาก็ลายนะครับผมมาจับรางวัลช่วงดึกให้นะครับผมเดี๋ยว ในส่วนวันศุกร์ เพราะว่าต้องเตรียม รุ่นใหม่นะครับผม เป็น มหาปิดตาปืนแตก2นะครับ ทีมงานใจเกินร้อยสร้างนะครับผม อุดพุทธคุณอย่างดีนะครับผมอุดพุทธคุณอย่างดีเลยนะครับก็สามารถดูคลิปที่ผม ลงไปได้ล่าสุดนะครับ ผสมมวลสารเยอะมากนะครับผม ใครมีต้องการแบบ อันนี้จะหลักๆเลย ก็ชื่ออยู่แล้วนะ ชื่อก็รู้อยู่แล้วนะครับผมเป็นมหาอุดนะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการค้าขาย นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจับรางวัลนะครับของ รวยชนะโชคนะครับ อย่างไรแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม วันหน้าอาจจะเป็นของท่านก็ได้นะครับรางวัลนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ